ปลาอะไรครับ ปลาอะไรครับ โอ้ แม่ไพเราะไพเราะ ไพเราะจริงๆเก๋าเหรอ
โอ้กินที่พื้นเลยถึงพื้นถึง
ไม่ใช่มั้งเก๋าไม่มีแรงขนาดนี้หรอก มาแล้ว
อุ้ย อะไรวะเนี่ย หนุ่มป๊อกไปก่อน
มานี่ไอ้หนูโอ้
คำเตือน วิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงเนื้อหา ที่ไม่เหมาะสมกับวัยรุ่นโลกสวย เราสร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกสนาน ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี เด็กๆควรรับชมพร้อมผู้ปกครอง
สวีดัสสวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เดี๋ยว Supha พาไปครับทริปแรกของปีใหม่ของเราครับประเดิมไปด้วย การ jigging ครับเป็นการล่าปลาโดยใช้เหยื่อปลอมนะฮะนี่เป็นครั้งแรก ไม่สิครับเป็นครั้งที่2ในการ jig บนเรือของเรานะครับนานๆทีจะเห็น Supha ได้ jig ครับวันนี้เราจะมาดูกันครับว่าใคร ได้ปลาดีที่สุดใครได้ปลาเยอะที่สุดและ Supha จะได้ปลาใหญ่หรือไม่นี่แน่มาแล้วครับ
เก๋า เก๋า
อะไร
ยังไม่เบรกไม่ดังเลยอะอะไรวะ
ลากทื่อๆมาเลย หรือว่าลากสายใครมา
น่าว่า นู่นนะมาแล้ว อ๋อ
เอากำลังมาสิ
โอเคเก็บไปแล้วครับตัวแรกคนแรก วันนั้นคนแรกเลยครับ
จะได้รู้ว่ามันถึงพื้นนะ
ตัวแรกพลาดครับ เดี๋ยวรอดูตัวที่2ครับปลามันจะต้องเป็นของผมครับ เดี๋ยวรอดูครับ ตอนแรกคิดว่าจะไม่ใช่คนแรกแล้วสุดท้ายเป็นคนแรกอยู่ดีครับ
30 เมตร
มาแล้ว
อุ้ย อะไรวะเนี่ย
น่าจะเป็น อะไรอะ
เก๋าไฟแดง
น่าจะเป็นเก๋าหรือว่า อุ้ย
โอ้ย
ไม่น่าจะเป็นมง พี่เปิดกล้องเลยวะ โดนแล้วอะไรอะ
โอ้ยเห็นแล้วโอ
โอ้ยเกาลิง้เกาลิงแล้วสายใครเนี่ย
ย
สายใครนี่ สีนี้เก๋าใครคนนี้ของใคร
อ๋อ ไม่ใช่ของผมแล้ว ใช่หรือเปล่า
เอาแล้ว เอาแล้ว
ไอ้เก๋า
เอาแล้วไม่ใช่มั้งเก๋าเหรอ
ไอ้เก๋า โอ้กินที่พื้นเลยถึงพื้นถึง
ไม่ใช่มั้งเก๋าไม่มีแรงขนาดนี้หรอก
ไม่ใช่เก๋าแล้ว มะหรือเปล่าตะมะหรือเปล่า
อาจจะเป็นธรรมะก็ได้ครับ
ประเดิมคันแรกมาแล้วประเดิมคัน
มาแล้วครับ ประเดิมแล้วประเดิมคันอีกแล้วเหรอ <laughs> พอฉี่เสร็จก็เอาเลยนะ
พูดอย่างนั้น
ดูอะไร
อะไรเอ่ย
โอ้ย
เอาเลยแก้มบางเปีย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  เฮ้ยไม่ได้กินเบ็ดด้วยนะ
มันเมาปีใหม่หรือเปล่า
อันนี้ฟลาวหรือเปล่า
เมาปีใหม่
อันนี้ของน้องไหมเนี่ยสายเนี่ย
เออของผม
ไหนใครวะ
ฟลาวนะเนี่ย โอ้โห
โอ้ยนุปะฉี่เลยมันน่าจะกินปะฉี่แล้วมาเกี่ยวหลังหรือเปล่า
ไม่แน่ครับโชว์ครับ มาแล้วครับ แก้มบาง เปียไซส์นี้ครับ ไอเปียไอเปียไอเปีย ชื่นใจไปหนึ่ง
Oh, come on. ปลา
ตัวแรกปล่อยแก้เคล็ดไหมครับผม
เกม jigging หรือว่า micro jig ที่เขาเรียกกันนะครับ เกมแบบนี้ถ้าให้สนุกต้องเป็นตระกูลหางแข็งครับ เป็นปลาตระกูลหางแข็งครับ สนุกมากๆครับ
จัดสิน้อง จัดมาสิน้อง
ใจเย็นๆ ฮะ
หินหรือเปล่า
เอาอีกแล้ว
น่าจะหิน
อะไรอ่ะ เฮ้ย
หิน หลุดละ อ๋อมันก็ไม่ได้ลึกนี่หว่านะ ปลาอะไรนั่น ปลาอะไรนั่น ปลาอะไรครับ ทำไมเบาจังเลยครับ ปลาเก๋า ลิง <laughs> ตั้งไปเลยพี่
เดี๋ยวหลายท่านคงสังเกตเห็นครับว่าผมมักจะเปลี่ยนข้างครับ เปลี่ยนหมุนซ้ายทีหมุนขวาทีครับ เพราะว่ามันไม่ถนัดครับ เวลาผมตีแคโรหรือว่าตกหน้าดินผมหมุนขวา แต่เวลาจิกผมต้องหมุนซ้ายครับ มันแปลกครับนะฮะ แปลกผมอยู่คนเดียวนี่แหละฮะ
เอาอีกแล้วเหรอ เอาอีกแล้วเหรอ โอ้ยโอ้ยเอาอีกแล้วเหรอ โอ้ย โอ้ย ขึ้นเลยขึ้นฝั่งนั้นไปเลยไม่เป็นไร โอ้ยเอ้ย เอ้ย เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้วพี่น้อง แก้มบาง
งอตัวใหญ่เลย
เต็มปากเต็มคำครับ แก้มบางน้องชายอีกแล้ว
และท่านไหนที่สนใจเรือนะครับ ติดต่อที่ไตมินได้นะครับ น้องทำช่องด้วยเช่นกันนะครับ เข้าไปติดตามได้นะครับ ในช่องลุยไปกับมินครับผมฝากด้วยครับ
โดนอีกแล้ว สู้ไหมโอ้มันสู้เว้ย กองมันอยู่ด้านหลังก่อนนะ นะ เก่า เฮ้ย โอ้สวยว่ะ
ปลาเก๋า
ขึ้นไปขึ้นไป
เก๋าครับผม
สุดจัดประหลัดบอก ปลาอะไรมันกินหมดเว้ยเอาแล้ว โอ้โห คิดถึงตั้งนาน มาแล้วครับ
หมูอีกหรือเปล่า
ไม่วิ่งเลยตามะหรือเปล่า
ไม่รู้หนักๆง่วง
เก่าแล้วมั้ง โอ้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  เอาอยู่เอาอยู่น้องมันเอาอยู่ มาอะไรครับ มาอะไรครับ โอ้ แม่ไพเราะไพเราะ ไพเราะจริงๆไพเราะจริงๆไม่ใช่แล้วมุดลงแบบนี้ไม่น่าจะใช่ตระกูลน่าจะเป็นตระกูลมงมั้ง ไม่มงก็ตำมะไซดีแล้วมั้งน้อง
น่าจะ
ขามาแล้วครับแก้มบาง
โอ้ ย
เฮ้ย ไม่ เหมือนโฉมเลย
ไม่แน่ใจ
เอาแล้วไปแล้วโอ้โห นะ
อยู่ตั้งนาน
พี่บอกแล้วว่าส่งมาหาผมนี่
อยู่ตั้งนาน
ขึ้นมาน้อง ขึ้นมาน้อง
โอ้ย
มีอีกแล้วครับ
โฉมงาม
โฉม
โฉมเหรอ
โฉม
โอ้
ใส่มีดอีกแล้ว
มีอีกแล้ว
โอ้ย
เจ้า
มาแล้วครับมาแล้วครับ
โอ้ย
เอาหางมานี่ครับ
พี่สวิงตั้ง ชมป๊อกไปก่อน
มานี่ไอ้หนูโอ้ โอ้โชว์ที่น้อง
แล้วกำลังใจมาแล้ว
กำลังใจมา
ครับผม
สมงาม ไม่ได้มาง่ายๆแต่มาแล้วครับผม โอ้ไต่เอาอีกแล้วครับ
บอกแล้ว
ไต่เอาอีกแล้วครับ
และทริปนี้ของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้ครับเดี๋ยวเราไปต่อที่ทุ่นไฟครับผมนะฮะหลังจากที่ปลาไม่กินแล้วเราก็เดินทางไปทุ่นไฟไป drop shot ปลาเล็กกันนะครับไป jig ปลาเล็กกันนะครับนะเจอกัน EP หน้าครับจัดไป
สุด